จี้ทอง2สลึงแบบที่1จี้ทอง2สลึงแบบที่2จี้2สลึงแบบที่3จี้2สลึงแบบที่4จี้2สลึงแบบที่5ค่ะ จี้2สลึงแบบที่6จี้2สลึงแบบที่7จี้2สลึงแบบที่8จี้2สลึงแบบที่8จี้2สลึงแบบที่9จี้2สลึงแบบที่10จี้2สลึงแบบที่11จี้2สลึงแบบที่12จี้2สลึงแบบที่13จี้ทอง2สลึงแบบที่13นะคะ จี้2สลึงแบบที่14ค่ะ จี้2สลึงแบบที่14ค่ะ